งานนะครับผมวันนี้ Isuzu Deca 300นะครับวันนี้คันสุดท้ายนะครับของสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้ก็หัวหมุนกันเลยทีเดียวนะครับ กับทีมงานอีก3คนนะครับ ก็คันนี้ใส่เป็นหม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียนะครับ สูตรสำหรับ รถธรรมดานะครับ แต่ว่าคันนี้มาใส่เป็นรถเทอร์โบนะครับ เสียงมันก็จะนุ่มๆใหญ่ ๆ นะครับ พร้อมกับชุดหาง F4 นิ้วนะครับ เป็นชุดแปลนถอดได้นะครับนู่นนะครับ หาง F4 นิ้วนะครับเลท304แท้อย่างหนานะครับ มิล8นะครับ ไม่ใช่มิล5นะ เหล็กรัดเลทนะครับ304หน้าใหญ่นะครับ ทุกตัวนะครับหูยึดทุกตัวไม่เชื่อมคัสซีนะครับ ฝังน็อตนะครับ แล้วก็ ทำเป็นขาจับเหล็กฉากลงมานะครับ นี่นะครับ ก็ชุดแปลนให้เหมือนเดิมนะครับ เติมลวดทุกรอยเชื่อมนะครับ นี่ครับ เนียนริบนะครับ ก็งานก็ประมาณนี้นะครับ จอดเดินเบา หรือจอดนอนฟรีเครื่องนอนนะครับชาวบ้านไม่ด่าแม่เอานะฮะก็นุ่มๆนะครับเงียบๆนะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวมาฟังเสียงตอนขี่หรือตอนเบิ้ลนะครับ ก็ไม่ดังแรงครับ พอสนุกสนุกพอได้ยินนะ